สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวันหยุดไม่เหงานะครับ วันนี้ไม่ได้พาไปเที่ยวไหนนะครับ แต่วันนี้จะมา maintenance รถนะครับ ไอ้เจ้าส้มจิ๋วฮะ ได้เลือกถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ 3,000 โลแล้ว KTM Duke 250 นะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่เราจะเตรียมในการถ่ายน้ำมันเครื่องก็จะมี นี่ฮะอย่างแรกเลยน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำยา flushing กรองนะครับไส้กรองน้ำมันเครื่อง brake cleaner นะครับ ตัวนี้ไว้สำหรับล้างไอ้กรองตะแกรงมันครับกรองตะแกรงเศษเหล็ก แล้วก็จะมี ชุดบล็อก ตัวนี้ ไปถอด ก่อน จะทำการถ่ายขออนุญาตพูดถึงน้ำมันเครื่องก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับ น้ำมันเครื่องที่ผมใช้เนี่ยปกติผมจะใช้เป็นเจ้าตัวนี้นะฮะ ก่อนหน้านี้ เป็นตัว Motul 7001 10W50 นะครับ ใช้มาตั้งแต่รถ 6,000 โลครับตอนนี้ 33,000 โลแล้วใช้ไปทั้งหมด 27,000 โล น้ำมันเครื่องดีครับดีมาก เกียร์จะนุ่มมาก ในส่วนที่เรารู้สึกได้นะไอ้ส่วนเรื่องอัตราเร่งเรื่องอะไรผมไม่แน่ใจเพราะว่าผมไม่ได้สายซิ่งสายปูดปาร์ต ขี่ออกทริปขี่อะไรกันก็ขี่แบบ touring นะครับไปกันเรื่อยๆแต่สิ่งที่เราจะรู้ได้เลยว่ามันดีคือเกียร์นุ่มมากสับเกียร์นี่เกียร์จะนิ่ม แต่ว่าช่วงหลังๆมานี่ หลายๆสำนักจะออกมาบอกว่าของปลอมมันเริ่มเกลื่อนนะ ผมก็เลยหลอนๆแต่จริงๆถ้าเราไปซื้อร้านใหญ่ๆเนี่ยร้านที่เขาเครดิตดีๆร้านเขาใหญ่ๆเขาก็คงไม่เอาของปลอมมาขายแล้วหรอกครับเขาก็ไม่อยากให้เสียชื่อร้านเขาหรอก แต่เพื่อความสบายใจของตัวผมเองนะในส่วนตัวคือผมก็เลยเปลี่ยน มาเป็น ตัวนี้ครับ Motorex 1550 ซึ่งตัวนี้คงยังไม่มีของปลอมมาขายนะครับเพราะว่าน้ำมันเครื่องมันแพง คน อาจจะใช้ไม่ค่อยเยอะ ตัวนี้ จะราคาจะอยู่ช่วงตั้งแต่300กลางๆไปถึง400กลางๆนะฮะแล้วแต่ร้านแล้วแต่โปรโมชั่นของร้านไหนเขาจะจัด ราคาเท่าไหร่ ส่วนตัวนี้นี่750ลิตรละ750นะครับ ก็ดูกันเอาครับเวลาซื้อก็ เช็คกันเอาแล้วกันนะครับ แต่ที่ผมใช้มาเนี่ยตั้ง 27,000 โลเนี่ย ผมจะเปลี่ยนทุกๆ 3,000 นะผมก็ยังไม่เคยเจอของปลอมหรอก แต่ว่าเพื่อความสบายใจนะเพราะว่าหลังๆ เห็นออกมา หลายสำนักแล้วออกมาว่าปลอมมันเกลื่อนมาก ก็เลยกัดฟันโดดมาเปลี่ยนเป็นตัวนี้ จริงๆก็ไม่อยากเปลี่ยนหรอกมันแพงฮะ หนักกระเป๋ามากไม่ใช่หนักกระเป๋าแล้วคือกระเป๋าเบามากเวลาซื้อเสร็จแล้วเนี่ย เบาหวิวเลยฮะ สองป๋องด้วยนะเพราะว่ารถมันใช้ 1.7 เวลาซื้อที่ต้องซื้อ2กระป๋อง อ๋อแล้วต้องบอกก่อนนะครับว่าผลิตภัณฑ์ที่เห็นในคลิปนี้ทั้งหมดนี่ซื้อมาใช้เองนะฮะไม่มีสปอนไม่มี ผู้สนับสนุนนะครับ ซื้อเองทั้งนั้น ไปครับว่าแล้วก็ เริ่มทำการถ่ายกันเลยดีกว่าครับ เพื่อไม่การเสียเวลา อันดับแรกเราก็ ใส่น้ำยา flushing เข้าไปก่อนนะครับ ที่ต้อง flushing เครื่องนี้เพราะว่าผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะเปลี่ยนมันคนละเบอร์กัน จริงๆเบอร์ท้ายมันก็เท่ากันเลยครับ10 50เหมือนกันแต่เบอร์หน้ามัน10กับ15นะ แล้วก็น้ำมันคนละยี่ห้อด้วยก็เลยต้อง flushing เครื่องนะครับปกติก็ สัก 15,000 20,000 โลค่อย flushing กันสักทีหนึ่งก็ได้นะครับ แต่รอบนี้ผม flush เลยเพราะว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่เปลี่ยนยี่ห้อใหม่ หลังจากเราใส่น้ำยาเสร็จแล้วก็ปิดจุกแล้วก็ ติดเครื่องเดินรอบเบาทิ้งไว้สัก 10-15 นาทีนะครับ เดี๋ยว ติดเครื่องทิ้งไว้สัก15 นาทีแล้วเดี๋ยว มาดูกันใหม่ครับ
ฝั่งนี้
ก็ สำหรับตอนนี้เราก็ติดเครื่องเดินรอบเบาทิ้งไว้เป็น10 นาทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ อ๋อแล้วก็ในระหว่างที่เรา ติดเครื่องเดินรอบเบาถ้าเราใส่ flushing ไว้เนี่ย ห้ามเร่งคันเร่งเด็ดขาดนะครับปล่อยให้มันเดินของมันไปเรื่อยๆนะครับ10 นาทีสำหรับเจ้า KTM ตั้งแต่ตัว 390 ลงมานะครับจุดถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยจะมีอยู่3ที่นะครับ ฝั่งนี้1นะครับตัวนี้จะเป็น มีกองเป็นกองกระดาษครับเป็นกองน้ำมันเครื่องนะครับ จุดที่2ก็คือจะอยู่ ตรงนี้นะฮะ นี่นะฮะ ตัวนี้นะครับ
4
นี่ เห็นกันไหมเอ่ยนี่ตัวนี้จุดที่2ตัวนี้ฝั่งนี้จะเป็นกองตะแกรงเศษเหล็ก
9
แล้วตัวที่3ก็จะเป็นตัวนี้ฮะ
จะเยอะไปไหนรูไทย
นี่นั่นน่ะสิ ตัวนี้ก็จะมีกองเหมือนกันครับเป็นกองเศษเหล็กอยู่ข้างในเหมือนกันนะกองตัวเล็กๆ
โอ้โห เราขันวิ่งออก <laughs> ไปจนได้
แดงมัน 3,000 โลเองนะ
ยังแดงอยู่เลย
แดงใสอยู่เลย
ต่อตัวนี้ด้วยนะ
แต่นั้นถอดด้วยเดี๋ยวก็ได้
เปิดเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ สำหรับกรองตัวนี้นะฮะเราจะใช้ มันต้องมีอุปกรณ์พิเศษชิ้นหนึ่ง มันถึงจะออกง่ายนะเพราะว่าร่องมันแคบเห็นไหมครับทุกคนเห็นไหมว่าร่องมันแคบเราแคะออกยากเราต้องนี่ครับหาแม่เหล็กอะไรมาก็ได้ที่เป็นแม่เหล็ก แปะแล้วดูดออกมานะครับ มันก็จะออกง่ายขึ้นครับ อันนี้ก็ปล่อยมันทิ้งไว้เลยครับ ให้มันไหลออกจนหมดจนไม่มีอะไรหยดแล้วนะเพราะว่า มันเป็นน้ำมันเครื่องเก่าที่ผสมฟัดชิ่งไว้แล้วนะครับ เราต้องเอาให้มันออก จนไม่เหลือเลยนะครับ ระหว่างรอนี้เราก็จะไปทำการล้างไอ้ตัวกรองตะแกรงนะครับกรองตะแกรงเศษเหล็ก
ลมหมด แค่นี้เนาะ
หลังจากที่มั่นใจว่าน้ำมันไหลออกจนหมดแล้วนะฮะเราก็ นี่ครับเอากรองใส่เข้าไปเลยฮะจับกรอง ตัวใหม่นะครับ กรองน้ำมันเครื่องกรองกระดาษอะ ส่วนไอ้กรองตะแกรงก็นั่นแหละครับกรองทุกตัวครับที่ถอดมาใส่เข้าไปที่เดิมมันให้หมดนะครับ แล้วก็เติมน้ำมันเครื่อง แล้วก็ติดเครื่องเดินรอบเบาทิ้งไว้อีกเหมือนกันอีกสัก5 นาที ก็เป็นอันเสร็จพิธีการนะครับการ ถ่ายน้ำมันเครื่องเจ้า KTM Duke ตั้งแต่ตัว 390 ลงมานี่จะเหมือนกันหมดนะฮะ ส่วนตัวใหญ่ผมไม่รู้ เพราะว่าผมไม่เคยเห็นรถตัวจริงไม่เคยจับ ครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ การ maintenance ถ่ายน้ำมันเครื่องไอ้เจ้าส้มจิ๋วของเราวันนี้นะครับ ต้องขอบคุณเจ้าอาร์มนะครับเอื้อเฟื้อสถานที่และเครื่องมือ จริงๆถ่ายเองก็ได้นะครับ แต่ที่บ้านเครื่องมือไม่ครบ ก็เลยต้องมาอาศัยเจ้าอาร์มเขาถ่ายให้
ใส่นี่ก่อนนะก็ติด ใส่ข้าง
เหลือใส่คางหมู ไม่เป็นไรปิดคลิปตรงนี้ก็ได้ไม่ต้องคนเขาไม่ดูขนาดนั้นหรอกมั้ง <laughs> โอเคฮะแค่นี้แหละครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย